สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมค่ะเจอกันนะคะกับช่วงอตอนนี้ก็บ่ายสองโมงนะคะวันนี้วันจันทร์ที่ เจ็ดกันยายนนะคะ <laughs> วันนี้วันจันทร์ที่เจ็ดกันยายนเนาะแม่ค้าก็มาเจอกันช่วง ประมาณบ่ายสองนะคะตอนนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะหลังจากเมื่อวานฝนตกมาอย่างแรงนะคะจังหวัดแพร่เนาะฝนตกฝนไม่ตกมานี่ สามสี่ วันนะคะแล้วก็เมื่อวานฝนตกมานะคะวันนี้ก็แดดจัดแดดจ้าเลยค่ะบ่ายสองโมงนะคะที่แม่ค้ามาเจอพี่ๆนะคะวันนี้จะเป็นงานชุดใหม่นะคะ ชุดนี้จะมีทั้งหมด สิบเอ็ดเล่มนะคะสิบ สิบเอ็ดเล่มชุดนี้จะเป็นชุดของเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันบ้างนะคะชุดนี้เขาจะเป็นชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะคะชุดชุดที่ผ่านๆมาแม่ค้าก็ ติดไปเกือบหมดแล้วเนาะชุดนี้เป็นตลับลูกปืนเยอรมันทั้งหมด สิบเอ็ดเล่มค่ะมีทั้งมีดเหน็บนะคะมีดซุยนะคะแล้วก็ เป็นเหน็บใหญ่นะคะเดี๋ยวมาดูเล่มแรกไหมคะจะไล่ตั้งแต่น้ำหนักที่เบาสุดไปแล้วกันนะคะ น้ำหนักที่เบาสุดแล้วก็ สั้นด้วยเนาะ เดี๋ยวมาดูเล่มที่หนึ่งนะคะ อากาศร้อนมากเลยตอนนี้แดดแบบแดดจ้ามาก เล่มนี้นะคะพี่ๆเห็นไหมอ่ะเห็น อ่ะ เล่มที่หนึ่งค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะเป็นทรงเหน็บหลังโก่งนิดๆแบบนี้เนาะเล่มนี้กว้างสองนิ้วยาว เก้าจุดเจ็ด ค่ะสันโคน สี่จุดห้า มิลนะคะสันโคน สี่จุดห้า มิลน้ำหนัก สี่ร้อย กรัมค่ะเป็นตลับลูกปืนเยอรมันเนาะ อ่าแม่ค้าค่อนข้างนั่งไกลนะคะแม่ค้าจะอ่ายื่นไปใกล้ๆให้พี่ๆเห็นรูปชัดๆเนาะด้ามจับของเขาอยู่ที่ประมาณหกนิ้วครึ่งนะคะเป็นด้ามไม้ประดู่คอเหล็กค่ะ นั่งหันด้าหาแดดนะเนี่ยแดดแบบส่องตานะคะ นั่งมุมไหนดีอ่ะมีแต่มุมแดดๆดูความคมค่ะคมกริบเลยค่ะ ทุกเล่มนะคะช่างเขาเทสฟันไม้เนื้อแข็งให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตั้งคมให้ใหม่นะคะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ ชุดตลับลูกปืนเยอรมันนะคะวันนี้ราคาเบาๆค่ะ อ่าเล่มหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามหนึ่งถึงห้านะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละหกร้อยห้าสิบบาทพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งนะคะ ต่อไปเล่มที่สองค่ะเล่มนี้ก็เป็นเหน็บสวยนะคะเล่มนี้กว้าง สองจุดหนึ่ง ยาว สิบจุดหนึ่ง สัน สี่จุดห้า มิลนะคะน้ำหนัก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ชุดก่อนไหมคะทำเป็นเหล็กรางรถไฟไปเนาะเหล็กรางรถไฟชุดนั้นก็เหลืออ่ะเหลือสี่ห้าเล่มนะคะยังไม่หมดนะคะชุดนี้เป็นชุดตลับลูกปืนบ้างเนาะแม่ค้าก็จะสลับสลับกันไปนะคะ ตลับลูกปืนก็ อ่า บางบางเล่มเขาก็จะมีเส้นบ้างนะคะเป็นเส้นขีดเล็กๆนะคะมันเป็นตลับลูกปืนวนข้างในนะคะที่มีเส้นเนาะถ้าเล่มไหนไม่มีเส้นก็คือตลับลูกปืนวงข้างนอกนะคะเขาจะอ่าข้างในกับข้างนอกเขาจะอ่าลักษณะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละวงนะคะตลับลูกปืนแต่ละวงเนาะ สวยมากเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะต่อไปเล่มที่สามจะเป็นทรงออกมิซุยนะคะหลังโก่งนิดๆค่ะ กว้าง หนึ่งจุดหก ยาว สิบเอ็ดจุดสี่ สัน ห้าจุดห้า มีน้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะต้องยื่นแขนออกไปไกลๆหน่อยนะเนี่ย <laughs> ให้พี่ๆเห็นรูปชัดๆนะเพราะว่าแม่ค้าค่อนข้างนั่งไกลนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะชุดมิซุยค่ะด้ามจับเนี่ยเท่ากันนะคะด้ามเป็นด้ามเอ่อด้ามห้านิ้วครึ่งด้ามหกนิ้วครึ่งนะคะ ดูความคมความหวานค่ะ หวานเจี๊ยบทุกเล่มนะคะอ่าช่างเขาก็ฟันไม้เนื้อแข็งดูแล้วเนาะว่าคมไม่มีปัญหานะคะเวลาพี่ๆนำไปใช้งานจะได้รู้ว่าเออ เราเทสฟันไม้มาแล้ว มีดขนาดนี้นะคะเข้าครัวทำครัวได้ฟันไม้ได้นะคะเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างดีค่ะ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ กรัมก็โอเคฟันไม้ได้นะคะ ต่อไปเล่มที่สี่มีดซุยเล่มที่สี่ค่ะกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบเอ็ดจุดเจ็ด ยาว สิบเอ็ดจุดห้า สัน ห้าจุดห้า มิลค่ะ ชุดนี้สวยนะไหมคะว่าผิวเขาเรียบเนียนดีอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เล่มสาม สี่ ห้านะคะเขาเป็นทรงมิดซุยเนาะ หนึ่ง สองอาจจะเป็นทรงอีเน็ตนะคะอีเน็ตไม่ยาวมากค่ะสาม สี่ ห้าจะเป็นทรงซุยแบบนี้เนาะ หนึ่งถึงห้านะคะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะแถมฝัก พี วี ซี ให้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปเล่มไหนละสี่หรือยังห้าละต่อไปเล่มที่ห้าค่ะกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบสอง นิ้วสัน หก มิลค่ะน้ำหนักสี่ร้อยกรัมนะคะ เห็นรูปชัดไหมแสงก็จะส่องนิดนึงนะไหมคะนั่งหันหน้าหาแดด หันหน้าไปทางแดดนะคะวันนี้แดดค่อนข้างจ้าแดดแรงมาก คมกริบเลยค่ะ เข้าครัวทำครัวได้ฟันไม้ได้นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบทรงซุยนะคะต่อไปเล่มที่หก เห็นไหมเห็นในจอไหม <laughs> ต่อไปเล่มที่หกค่ะเล่มนี้เป็นทรงเหน็บหลังโก่งนิดๆนะคะกว้าง สองจุดสอง ยาว สิบเอ็ด นิ้วสัน ห้าจุดห้า มิลค่ะน้ำหนักเล่มนี้ห้าร้อยกรัมนะคะเล่มนี้น้ำหนักขึ้นมาละเยอะขึ้นมานิดนึงนะคะด้ามจับอยู่ที่เจ็ดนิ้วค่ะ เล่มนี้ไหมคะราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะสำหรับน้ำหนักห้าร้อยกรัมค่ะ ครบกริบทุกเล่มเลยค่ะเล่มนี้ก็สวยค่ะน้ำหนักห้าร้อยกรัมก็ ไม่หนักไม่เบานะคะพอดีพอดีมือเนาะ ต่อไปเล่มที่หก ฮะเล่มที่เจ็ดค่ะเล่มนี้เล่มที่เจ็ดเป็นทรงอะไรไม่รู้ไหมคะไม่รู้จักชื่อทรงของเขาเป็นทรงมาอย่างนี้แล้วก็ปลายงุ้มๆแบบนี้นะเขาเรียกทรงอะไรอ่ะ ช่างทำมาก็ไม่ได้บอกชื่อทรงนะเป็นทรงเหน็บก็ไม่เชิงไม่ใช่นะ <laughs> ทรงอะไรไม่รู้ กว้าง สองจุดสาม ค่ะ ยาว สิบจุดเจ็ด สันโคนเนี่ยใหญ่มาก สันโคนหนึ่งเซนนะคะ สันโคนหนึ่งเซนเล่มนี้น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมค่ะ น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัม ด้ามจับ อ่า แปดนิ้วนะคอเหล็ก น้ำหนัก น้ำหนักเยอะนะคะ เจ็ดร้อยกรัม แต่ว่าเล่มเขาไม่ยาวมากเนาะ สิบจุดเจ็ด ค่ะ เล่มนี้นะคะ ราคา เก้าร้อยบาทนะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากได้สันใหญ่ๆ สันใหญ่มากเลยอะ สันหนึ่งเซนนะคะ หนัก เล่มสั้นแต่ว่าหนักนะคะ สันใหญ่สำหรับฟันไม้ได้สบายเลยค่ะ พี่ๆไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าสันของเขาสันใหญ่ ฟันไม้ได้ดีเนาะ เล่มนี้นะคะ เล่มที่เจ็ดค่ะ เก้าร้อยบาท เล่มเจ็ดผ่านไป เอื้อ เลื่อนมานิดนึงก่อน ต่อไปเล่มที่แปด เล่มที่แปดกับเล่มที่เจ็ดทรงเขาออกคล้ายๆกันนะคะ เป็นทรงอ่าหลังโก่งๆเนาะ ปลายงุมๆนะคะ เล่มนี้กว้าง สองจุดสี่ ยาว สิบเอ็ดจุดสี่ สันโคน แปด มิลค่ะ เล่มนี้สันโคน แปด มิล น้ำหนักเล่มนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ น้ำหนักดีเลยค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมเนาะ ด้ามจับ แปด นิ้วค่ะ เล่มเจ็ดเล่มแปด น้ำหนัก เจ็ดร้อย ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ นะคะ ราคา เก้าร้อย บาทค่ะ ถ้าอ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนาะ ถ้า น้ำหนักขนาดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ช่วงหลังๆมานี่แม่ค้าค่อนข้างแบบอาจจะลดอ่า แม่ค้าก็จะ ลดราคาลงมานะคะ เพราะว่า ลดไปตามเศรษฐกิจเนาะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ <laughs> ก็อะไรลดได้ก็ลดให้นะคะ อ่า เล่มเจ็ดเล่มแปดค่ะ เก้าร้อย บาทนะคะ ต่อไปเล่มที่เก้า เล่มที่เก้าเขาเป็นเหน็บใหญ่ค่ะ เล่มนี้เหน็บใหญ่กว้าง สองจุดห้า ค่ะ ยาว สิบสองจุดห้า สันโคน เก้าจุดห้า มิลนะคะ สันใหญ่ค่ะ สัน เก้าจุดห้า มิล เล่มนี้น้ำหนัก แปดร้อย กรัมนะคะ แม่ค้าให้ราคา หนึ่งพัน บาทเนาะ สำหรับเหน็บใหญ่ตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ด้ามจับ แปด นิ้วค่ะ เล่มนี้สวยค่ะ เล่มใหญ่ ฟันไม้นะคะ ฟันไม้เทสฟันไม้ให้แล้วนะคะ เล่มที่เก้าค่ะ เล่มนี้นะคะ เล่มที่เก้าใหญ่สุดค่ะ แปดร้อย กรัมนะคะ แปดร้อย กรัมนะคะแม่ค้าราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทค่ะ สำหรับเล่มนี้เนาะ ช่างเขาเทสฟันไม้มาแล้วนะคะ ดูความคมค่ะ เล่มนี้รู้สึกว่าคมไม่จัดเท่าไหร่เดี๋ยวแม่ค้าให้ช่าง ทำเช็คคมให้อีกทีนะคะ ก่อนส่งเนาะสำหรับเล่มนี้นะคะ เล่มใหญ่สุดค่ะ เล่มที่เก้านะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่สิบเขาจะเป็นอีอีโต้อีโต้ไหมเขาเรียกอีโต้ไหม อีโต้เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มเอ้ยอีโต้หรือบังตอ <laughs> บังตอสิเนาะเล่มนี้ค่ะเล่มที่สิบเล่มสุดท้ายนะคะเป็นบังตอตลับลูกปืนนะคะเขามีมาเล่มเดียวเนาะกว้าง สองจุดสี่ ยาว แปดจุดห้า สันโคนแปดมิลน้ำหนักหกร้อยกรัมนะคะเล่มนี้มีเล่มเดียวที่เป็นทรงบังตอแบบนี้นะคะแม่ค้าราคาเล่มนี้เจ็ดร้อยบาทค่ะ ทุกเล่มแถมฝัก พี วี ซี ให้จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาค่ะที่เบอร์ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สองนะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะเพิ่มเพื่อนนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้ค่ะ ตลับลูกปืนเยอรมันทั้งหมดวันนี้สิบเอ็ดเล่มนะคะถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาค่ะ เล่มสุดท้ายนะคะเล่มสุดท้ายแม่ค้าขอรีวิวเล่มนี้เนาะ เล่มนี้นะคะเป็นมีดสวยงามนะคะที่เป็นเล่มสุดท้ายในชุดนี้นะคะ เขาจะเป็นตลับลูกปืนเยอรมันนะคะที่เป็นทรงโบวี่ค่ะ ทรงโบวี่นะคะที่เอ่อ เห็นไหมเห็นไหม อ่าเป็นทรงโบวี่แบบนี้นะคะเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันน็อตเล่มนี้อ่าใบกว้างนะคะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ค่ะใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นะคะใบยาวก็เกือบเกือบสิบสองนิ้วนะคะ เกือบเกือบสิบสองนิ้วด้ามจับของเขาอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งค่ะ ด้ามจับห้านิ้วครึ่งตลับลูกปืนเยอรมันนะคะด้ามของเขาเป็นด้ามไม้พยุงนะคะออกผิวดำๆแดงๆแบบนี้เนาะ ตอกหมุดนะคะตอกหมุดสแตนเลสแบบนี้สองจุดรูร้อยเชือกหนึ่งรูนะคะแล้วก็หมุดโมเสสเนาะสวยมากเลยค่ะตรงกลางอีกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเขาเรียกอะไร หนึ่งรู <laughs> หนึ่งรูไหม อ่าเล่มนี้นะคะเขาจะมีกาดทองเหลืองให้เนาะกาดตรงทองเหลืองแบบนี้นะคะเพื่อกันมือเนาะกาดทองเหลืองปกติไหมคะจะ อ่าถ้าอีเนปหรือว่าเป็นแคมนะคะจะไม่ได้ใส่กาดแบบนี้นะคะแต่ว่าเล่มนี้ลูกค้าสั่งมาแบบอยากได้ทรงสไตล์แบบนี้นะคะที่มีกาดทองเหลืองด้วยนะคะอ่าช่างเขาก็ทำให้ได้เนาะ โบวี่เล่มนี้นะคะเป็นขัดผิวขาวซาตินเลยค่ะ เดี๋ยว เช็คคมอ่าช่างเขาเน่ะฟันไม้เช็คคมมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตั้งคมให้ใหม่เนาะดูความคมค่ะเล่มนี้เป็นงานสั่งที่ลูกค้าสั่งมานะคะแม่ค้าขออนุญาตรีวิวเนาะเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากได้ทรงโบวี่นะคะ แบบนี้ค่ะเล่มนี้นะคะตลับลูกปืนเยอรมันด้ามพยูงค่ะน้ำหนักเล่มนี้อยู่ที่ประมาณหกร้อยกรัมเนาะหกร้อยกรัมนะคะมาพร้อมกับฝัก พี วี ซี นะคะแล้วก็กิ๊บล็อกแบบนี้หนึ่งตัวค่ะตอกหมุดตาไก่ให้สี่จุดแบบนี้นะคะเล่มนี้แม่ค้าให้ราคาอยู่ที่เล่มละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับ สไตล์นี้แล้วก็มีกาดทองเหลืองด้วยเนาะแต่ถ้าท่านไหนอยากได้ทรงแบบสไตล์นี้แต่ว่าไม่ไม่ใส่กาดแบบนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สองพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมันนะคะเล่มนี้ สองพันห้าร้อย บาทค่ะถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมานะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ